เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ของคุณครูที่ส่งมานะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนี่นะฮะมาที่ไฟล์นี้นะครับ เก้าโมงยี่สิบ นะครับตามเวลาเครื่องคอมพิวเตอร์ เปิดเสร็จปุ๊บมันของผมมันเป็นคำนวณให้นะฮะแต่ว่าในส่วนของปีพศเนี่ยมีปัญหาผิดพลาดอยู่ เบื้องต้นนะครับผมเข้าใจว่าในส่วนของ <coughs> การกรอกข้อมูลนะฮะเขาไม่แน่ใจว่าเป็นการ Copy วางหรือเปล่านะครับถึงได้มีปัญหา อลองมาดูที่ เซลล์ข้างบนนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะถ้าสมมติผมใส่เป็นสิบเก้าเว้นวรรคนะครับศูนย์สามเว้นวรรคสองห้าสองห้า เนี่ยครับระบบคำนวณออกมาถูกต้องนะฮะแล้วก็แสดงผล เนี่ยครับแสดงผลตามรูปแบบที่กำหนดไว้เข้าใจว่าน่าจะเป็นการ Copy วางทำให้มีปัญหาหรือเปล่าแนะนำให้ลองดับเบิลคลิกที่เซลล์ดูนะครับ ดับเบิลคลิกที่เซลล์แล้วก็กด Enter ครับ พอกด Enter ปุ๊บก็จะแสดงผลถูกต้องแล้วนะครับ เนี่ยครับเซลล์นี้ก็เหมือนกันครับถ้าเนี่ยครับมันเว้นวรรคมากกว่าหนึ่งเคาะครับซึ่งไม่เป็นไปตามรูปแบบที่กำหนดไว้นะฮะเนี่ยครับพอดับเบิลคลิกเข้าไปเมื่อกี้นี้แล้วก็ กดออกมาเนี่ยครับแสดงผลถูกต้องแล้วนะครับรบกวนลองตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ